สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เอ่อ ทำไมยุงถึงชอบกัดเราจังเลย แต่เพื่อนที่นั่งข้างๆกลับไม่โดนกัดซะงั้น คือมันเป็นคำถามที่หลายคนคงเจอกับตัวมาบ้างแหละเนอะไม่ใช่แค่เรื่องรำคาญนะครับ แต่มันเกี่ยวกับสุขภาพเราโดยตรงเลย ทั้งไข้เลือดออก ซีก้า มาลาเรียอะไรพวกนี้ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นครับ ดูว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เราไปดูกันมาเนี่ย มันว่ายังไงบ้าง อะไรทำให้บางคนเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดยุงกันแน่ เอาละครับมาเริ่มแกะรอยกันเลย ปัจจัยที่คนพูดถึงกันเยอะๆ ก็คือเรื่องกลิ่นใช่ไหมครับ แต่ผมว่ามันคงไม่ได้ง่ายง่ายแค่กลิ่นตัวธรรมดาแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มันเป็นเรื่องของไมโครไบโอมบนผิวหนังของเรานี่แหละค่ะ
ไมโครไบโอม
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือกลุ่มจุลินทรีย์เล็ก ๆ ค่ะ ทั้งแบคทีเรีย เชื้อราที่อาศัยอยู่บนผิวเราตามปกติเลย จุลินทรีย์พวกนี้นะคะ มันจะย่อยสลายเหงื่อ ไขมันบนผิวเรา แล้วก็จะปล่อยสารประกอบอินทรีย์ที่มันระเหยได้ หรือ VOCs ออกมาหลายอย่างเลย สารพวกนี้แหละค่ะ คือตัวการหลักๆ ของกลิ่นกายที่ส่งสัญญาณไปบอกยุง แล้วความที่จุลินทรีย์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ทั้งชนิด ทั้งปริมาณ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเหมือนลายเซ็นกลิ่นเฉพาะตัวขึ้นมาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วบางลายเซ็นกลิ่นเนี้ยก็แบบว่าดึงดูดยุงเป็นพิเศษเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับหมายความว่าจุลินทรีย์คนละชุดก็สร้างกลิ่นคนละแบบ แล้วบางแบบก็ถูกใจยุงมากกว่า ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีสารเคมีบางตัวนะคะ ที่แบบยุงชอบมากเป็นพิเศษเลย อย่างพวกกรดบางชนิดที่อยู่ในเหงื่อเรา หรือที่แบคทีเรียบางตัวสร้างขึ้น หรืองานวิจัยบางชิ้นก็เจอสารประกอบอีกกลุ่มหนึ่งในปริมาณที่สูงมากๆ ในคนที่แบบโดนยุงกัดบ่อยจริง ๆ ค่ะ
อืม
และบ่อยครั้งนะคะ สารพวกนี้มันไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆค่ะ มันทำงานร่วมกันเสริมกันทำให้ยิ่งดึงดูดยุงเข้าไปใหญ่ แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็มีสารบางตัวเหมือนกันที่อาจจะทำให้ยุงไม่ค่อยชอบ คนที่มีสารพวกนี้เยอะก็อาจจะโชคดีไม่ค่อยโดนกัดเท่าไหร่ค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่ากลิ่นจากจุลินทรีย์นี่เป็นตัวล่อหลักเลย แล้วพวกคาร์บอนไดออกไซด์กับความร้อนล่ะครับ ที่เราปล่อยออกมา มันสำคัญแค่ไหนครับ เป็นแค่ตัวเสริมให้ยุงหาเราเจอง่ายขึ้น หรือว่ามันดึงดูดได้ตัวมันเองเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู จากลมหายใจเราเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นสัญญาณระยะไกลเลยค่ะ
สัญญาณระยะไกล
ใช่ค่ะ มันบอกยุงว่า เออ แถวนี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะ มีแหล่งเลือดนะ แล้วยุงมันก็จะบินตามความเข้มข้นของ ซี โอ ทู เข้ามาหาค่ะ เพราะงั้นคนที่ปล่อย ซี โอ ทู เยอะกว่า อย่างเช่นคนตัวใหญ่ คนท้อง หรือว่าตอนที่เราออกกำลังกายหนักๆเนี่ย ก็เลยเหมือนเป็นเป้าที่ใหญ่กว่า ยุงหาเจอง่ายกว่าค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ส่วนความร้อนจากร่างกายเรานะคะ อันนี้จะเป็นปัจจัยดึงดูดในระยะใกล้เข้ามาหน่อยค่ะ พอเข้ามาใกล้ๆแล้ว ความร้อนเนี่ยแหละค่ะ ที่บอกยุงว่า อืม นี่คือแหล่งเลือดอุ่นๆนะ พร้อมให้กัดแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งทั้ง ซี โอ ทู แล้วก็ความร้อนเนี่ย มันก็มักจะสัมพันธ์กับอัตราการเผาผลาญในร่างกายเราด้วยนะคะ ถือว่าทำงานคู่กันไปกับกลิ่นเลยค่ะ ในการนำทางยุงมาหาเป้าหมาย
เคลียร์เลยครับ แล้วความเชื่อเก่าๆล่ะครับ อย่างเรื่องกรุ๊ปเลือดโอที่บอกว่ายุงชอบเป็นพิเศษ หรือว่าเรื่องสีเสื้อผ้าที่เราใส่ มีผลจริงไหมครับ
อ๋อ เรื่องกรุ๊ปเลือด โอ ใช่ไหมคะ อันนี้ได้ยินกันบ่อยมากเลยเนอะ
ใช่ครับ
คือมีการพูดถึงกันเยอะจริงค่ะ แต่ถ้าเอาแบบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันชัดเจนฟันธงได้เลยเนี่ย เอ่ออาจจะยังไม่ได้มีน้ำหนักมากขนาดนั้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่จะให้น้ำหนักกับเรื่องกลิ่น หรือ VOCs จากผิวหนังมากกว่าค่ะ
อืมอืม
แต่เรื่องสีเสื้อผ้านี่ เอ่อดูเหมือนว่าจะมีผลค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
ใกล้มันก็จะมองหาเป้าหมาย แล้วก็จะถูกดึงดูดด้วยสีเข้มๆค่ะ อย่างสีดำ สีกรมท่า และที่น่าสนใจคือโดยเฉพาะสีแดงกับสีส้มค่ะ
สีแดงกับส้มเนี่ยนะครับทำไมล่ะครับ
เพราะมันเป็นโทนสีที่ผิวหนังของคนเราเนี่ยสะท้อนออกมาในมุมมองหรือในสายตาของยุงค่ะ
โหอย่างนี้นี่เอง
ส่วนสีอ่อนๆ อย่างสีขาว สีเขียวอ่อนๆ หรือสีฟ้าพวกเนี้ยจะดึงดูดยุงน้อยกว่าค่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่า ไอ้ที่เราพยายามเปลี่ยนสบู่บ่อยๆ หวังจะให้กลิ่นตัวเปลี่ยนแล้วยุงไม่กัดเนี่ย อาจจะอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ได้ไปเปลี่ยนจุลินทรีย์ที่เป็นต้นตอ แถมบางทีกลิ่นหอมๆแบบดอกไม้ผลไม้ในสบู่นี้ อาจจะยิ่งไปล่อยุงเข้ามาหาเรามากขึ้นด้วยใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นไปได้สูงเลยค่ะ คือสบู่เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนกลิ่นบนผิวเราได้แค่แป๊บเดียวนะคะ ชั่วคราวมากๆ แต่ต้นตอจริง ๆ คือจุลินทรีย์ที่ผลิตสารดึงดูดหลักๆน่ะมันยังอยู่ค่ะ
ครับ
และอย่างที่บอกไปนะคะ ยุงตัวเมียเนี่ยมันก็กินน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหารเพื่อเอาพลังงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลิ่นหอมหวานๆแนวๆนี้ก็อาจจะทำให้มันสนใจ แล้วก็บินเข้ามาใกล้ๆเราได้เหมือนกันค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ยุงเลือกกัดใครเป็นพิเศษเนี่ย มันมาจากการผสมผสานกันของหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งลายเซ็นกลิ่นเฉพาะตัวที่มาจากจุลินทรีย์บนผิว ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมา ความร้อนจากร่างกายเรา แล้วก็ยังจะมีเรื่องสีเสื้อผ้าที่เราใส่อีก
ใช่ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะควบคุมปัจจัยบางอย่างได้ยากมาก ๆ เลย อย่างชนิดของจุลินทรีย์บนผิวเราหรือปริมาณ ซี โอ ทู ที่เราปล่อยออกมาเนี่ย แต่ความเข้าใจพวกนี้มันก็ช่วยให้เราหันไปเน้นวิธีป้องกันตัวเองที่มันพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง ๆ นะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น การใช้สารไล่ยุงที่ได้รับการรับรองประสิทธิภาพ แล้วก็ความปลอดภัยอย่าง DEET หรือ Picaridin ค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก หรือการสวมเสื้อผ้าที่ช่วยป้องกันได้ดี อย่างเสื้อผ้าสีอ่อนๆหน่อย แขนยาว ขายาว ที่ทอเนื้อแน่น ๆ หน่อย ยุงจะได้เจาะผ่านยาก หรือเสื้อผ้าบางชนิดที่เขาเคลือบสารเพอร์เมทรินมาเลยก็มีค่ะ อันนั้นก็จะช่วยป้องกันได้ดีขึ้นไปอีก
อืม
รวมถึงการระมัดระวังตัวเองในสถานการณ์ที่อาจจะเสี่ยงโดนกัดมากขึ้น อย่างตอนออกกำลังกาย ตอนตั้งครรภ์หรือว่าหลังดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แม้ว่ากลไกจริง ๆ ว่าทำไมดื่มแอลกอฮอล์แล้วยุงชอบกัดมากขึ้นเนี่ย จะยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตามนะคะ
ครับผม ได้ความรู้เยอะเลยครับวันนี้ แต่ก่อนจะจบกันไป มีประเด็นทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมีงานวิจัยที่กำลังพยายามพัฒนาวิธีที่จะไปปรับเปลี่ยนกลุ่มจุลินทรีย์บนผิวหนังเราโดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ เพื่อที่จะพัฒนาให้มันเป็นเหมือนเอ่อวัคซีนกันยุง หรืออาจจะเป็นครีมโปรไบโอติกทาผิว ที่ทำให้กลิ่นตัวเราเปลี่ยนไปในแบบที่ยุงไม่ชอบไม่สนใจอีกต่อไป
โห ถ้าทำได้จริงนี่สุดยอดเลยนะคะ
นั่นสิครับ ลองนึกภาพดูสิครับ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแนวคิดไปเลย จากเดิมที่เราพยายามจะหาอะไรมาทาเพื่อกลบกลิ่น หรือไล่ยุง กลายเป็นการไปแก้ไข หรือปรับเปลี่ยนที่ต้นตอของกลิ่นเลยจริง ๆ ซึ่งก็น่าติดตามมากๆครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง